เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน
ไฟผมมันเป็นไกล
เได้จ้ะเราเป็นคนยิง รอบตัดสินแล้วจะใกล้ดังโกแล้ว
ได้คะแนน
มาแล้วจ้าเราได้ที่เราได้3ไอสีแดงอ่ะสีของเราก็เป็นสีส้มนะจ๊ะเป็นสีแดงเป็นสีของ ศัตรูของเรานะ ทุกคนจังหวะนี้เราโดนยิง ไอหมาก็โอ้โห มาเป็นตัวถ่วง ขอชาร์จแบตก่อนแป๊บนึง มันโยนมาบ้านหลังเราโยนมามันโยนมา เดี๋ยวเราต้องลอยหลังแป๊บนึงขอชาร์จแบตก่อน เฮ้ยหนังนิดโอ้ย ตายตายหน้านี้โอ้เพื่อน โดน โอ้3-3ทำไงดีครับ โอ้อายตูดแล้ววะ เนี่ยอายตูดแล้วขอนั่งก่อนขอนั่งก่อนอายขอนั่งก่อนขอนั่งก่อน โอ้อายอ่ะ โอ้โหโอ้ อายอ่ะ ไป ก็เลยต้องนั่งบังหลัง ไปเราจะมาถ่ายว่าเราชนะหรือแพ้นะคะค่อยมาดูกัน แพ้รีบออกก่อนแพ้ โอ้ ไม่เป็นไรนะคะสำหรับใครอยากจะเล่นกับเรานะก็กดไลค์กดแชร์นะบ๊ายบาย